สวัสดีค่ะทั้งสามท่านเลยนะคะเอางี้ดีกว่าเชื่อว่าหลายๆคนอยากถ่ายรูปนะคะขอเชิญโพสท่างามๆแมนๆด้านหน้านิดนึงค่ะขยับด้านหน้านิดนึงดีกว่านะคะ
มาถึงให้ถ่ายรูปเลยเหรอครับ
มาถึงให้ถ่ายรูปก่อนเลยนะคะเพราะอยากโชว์ชุดนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่จะมีใครถ่ายเราสองคนหรือเปล่า
นี่
เราสองคน
เราแอบน้อยใจ
เดี๋ยวเขาให้เขาอยู่ของเขาคนเดียว
อย่าวันนี้แฟนคลับเชียร์ทุกคนใช่ไหมคะ
เนี่ยคือป้ายนี่ให้ถือความจริงมาดูพี่ไก่กับพี่เปิร์
ครับเขา
ป้ายนี้นัดเตรียมมาเองใช่ไหมมาแจกอยู่
ใช่ แจกเมื่อกี้นี่เลย
แจกเมื่อกี้เลยนะคะพร้อมฐานด้วย
แต่ผมชอบนะผมชอบนะ เขารักกันดีนะครับ
รักกันดีนะคะ
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
กี่ปีแล้วคะ
สอง
9 ปีที่ 3
3 ปีไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยเหรอครับ
โอ้โห
แล้วพวกคุณแม่ก็ไม่ไปทำงานกันเลย
เออผมก็เคยคิดเหมือนกัน
ยุ่งอะไรกับเขา ยุ่งอะไรกับเขา
ไม่
ผมสงสัยกัน
โอเคโอเค
เอาละค่ะงั้นเชิญทั้งสามท่านคุยกันเลยดีกว่านะคะ
ครับมา
มาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันนิดนึงนะคะ
ครับ
โอ้โหก่อนอื่นต้องถามถึงแต่ละท่านก่อนดีกว่าตอนนี้เป็นไงมาไงทำอะไรกันอยู่บ้างคะ
อ่าฮะ ตอนนี้ผมก็ร้องเพลงอยู่
ค่ะ
หลังจากออกมาจากบ้าน AF
จริงเหรอฮะ
มาปี11ครับอ่านข่าวอยู่ช่อง3นะครับรายการเรื่องเด่นเย็นนี้กับรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเสร็จตรงเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
วิ่งไปอ่านเรื่องเด่นเย็นนี้ต่อ
เหรอขนาดนั้นเลย
ฝากดูด้วยสิเนาะ
ดูไหมคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราก็ดูนะ
ช่องอะไรคะช่องอะไร โอ้
โอ้ไม่ใช่ช่อง7
นะคะต่อไปคุณเฟิร์นค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ผมจัดรายการวิทยุครับ
ค่ะ
เหมือนพี่ไก่เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรรายการทีวีต่างๆนะครับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับยังไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าปัจจุบันนี้ก็มีรายการเจาะใจมีรายการ The Idol แล้วก็1วันเดียวกันนะครับ
ค่ะ นะคะ
เปอร์ไม่กล้าเล่าหมดเพราะรายการมันเยอะมาก
เพราะว่า เยอะจริงๆใช่ไหม
เปิดไปทีไรก็เจอทุกช่อง
ใช่นั่นน่ะสิเอาละ
ตอนนี้มันเริ่มหมดแล้วครับเริ่มหมดแล้ว <laughs> เริ่มลดลงแล้ว
นะคะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายไม่ต้องถามแล้วกันเนาะข้ามๆไปเนาะ
ถาม
ข่าวอยู่
หน่อย
ทำอะไรบ้างคะตอนนี้ได้ข่าวมีผลงานอื่นๆด้วย
ครับก็ตอนนี้ออกซิงเกิลเพลงครับผมเพลงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตในวันที่ 22 สิงหาคมครับคอนเสิร์ต The Winner Project ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่หนึ่งเรื่องครับ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ถ่ายเรื่องเหนือมนุษย์ครับ
เหนือมนุษย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เราต้องเป็นคนเหนือคน
ไม่เป็นมนุษย์เหรอ
ต้องเป็นชายเหนือชาย
เขาบอกหรือเปล่าทำไมถึงเลือกเราไปเล่นเรื่องเหนือมนุษย์คะ
โอ้
ชัดเจน
โอ้
ผมขอยึดคำตอบเมื่อสักครู่
โอเค
<laughs> แต่
แพ้
ชอบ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 จังเลยคุณแม่คุณแม่
ได้อย่างนี้นะเราน่าจะมีกันบ้างเนอะ
ครับผม
เอาถามถึงไลฟ์สไตล์แต่ละคนดีกว่าวันนี้นะคะมาในชุดของ Getaway ทุกท่านเลยนะคะปกติเป็นคนแต่งตัวแบบไหนแบบนี้หรือเปล่าคะ
ครับ
ผมใช่ไหม
ค่ะเริ่มก่อนเลย
คงเป็นสไตล์นี้ครับคือคอนเซ็ปต์ของ
ค่ะ
Getaway น่าสนใจมากเขาเหมือนสไตล์ smart and casual ก็คือมันไปได้ทุกงานมัน
ใช่
ค่ะ
สบายๆมันจะออก
ก็คือชุดเดียวก็คือทั้งวันเลย
ทั้งวันได้ออกงานถูกต้องอ่านข่าวก็ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกอย่างมันได้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างลงตัวครับ
คุ้มเลยคุ้มเลย ค่ะ ค่ะปกติเวลาอ่านข่าวนะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นเสื้อเนี่ยต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเคยมีใส่แบบอื่นบ้างไหมคะ
โอ้โห ไม่เคยติดตามรายการผมเลย
เคยไหม เคยไหม <laughs> ไม่อยู่ในสคริปต์เขาให้ถาม
อ่ะ แล้วปกติ อยู่ในสคริปต์อยู่ในสคริปต์
โอ้โห ไม่ก็คืออย่างรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ถ้าได้ติดตามเนี่ยก็จะ
ค่ะวันนี้บางวันก็เป็นสายเดี่ยวบิกินี่บ้าง
<laughs> บางวันไม่ใส่อะไรเลย นะ
<laughs>
ไม่ครับก็จะแล้วแต่เทศกาลด้วยอย่างงานวันเด็กก็ใส่ชุดนักเรียนอะไรเงี้ยก็จะมีสไตล์สบายๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาก็ใส่เสื้อทีมผมใส่ทีมไหนก็ทีมนั้นชนะอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้นี่คุณเป็นปลาหมึกเหรอ
จริงเหรอฮะ
เฮ้ยว่าผม
ปลาหมึกหรือเปล่า
แสดงว่าสุดท้ายนี่ไปใส่เสื้อสเปนเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
โอ้ เซียนไก่นะ
คนต่อไปได้หรือยัง
ค่ะ <laughs> คุณเปิร์คะปกติแต่งตัวนี้ป่ะคะ
ผมก็ใส่อย่าง นี้อยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
ครับผม
วิ่งแนวแนวอะไรอย่างงู้นอย่างนี้
มันแล้วแต่ครับถ้าวันไหนอยากใส่สบายๆเนี่ยเราจะใส่ขากางเกงแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ แบบนี้เลยคือยังไงคะ
แล้วก็เสื้อ แล้วผมปกติผมต้องเป็นคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตอยู่แล้วหรือว่าต้องมีคอมีปกเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ผอม
เตอร์หน่อย ค่ะ ทำไมคะ อ๋อ
เวลาเราใส่เสื้อยืดเนี่ยมันจะดูไม่สวยอะครับมันจะดูแบบผอมกระหล่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
เล็ก
ปกมันจะ
ใช่ครับมันจะดูผอมผอมใช่ผมตัวเล็กนะฮะ
ตัวเล็ก ตัว
<laughs> ค่ะค่ะ
ก็เลยต้องมาใส่เสื้อเชิ้ตมันช่วยเสริมบุคลิกภาพให้เราจริงๆครับ
อืมถ้าวันไหนไม่ได้ใส่เชิ้ตต้องออกงานจริงๆจะรู้สึกไม่มั่นใจไหมคะมีไหมมีส่วนไหมเสื้อผ้า
ไม่ค่อยมีโอกาสครับเพราะถ้าไม่ให้ผมใส่เชิ้ตหรือไม่ให้ผมใส่เสื้อมีปกเนี่ยผมก็จะไม่ออกงานครับ
อืม อ๋อ
<laughs> ครับ
โอ้นี่โชคดีนะคะเกเรเวนะคะ
<laughs> ครับ
ต่อค่ะปกติแต่งตัวยังไงคะ
ปกติแล้วเปลี่ยนแต่งตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันแล้วก็แล้วแต่ว่างานที่ไปเนี่ยเหมาะสมกับการแต่งตัวแบบไหนแต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยผมจะใส่สบายๆคือเป็นเสื้อยืดแต่ว่าต้องบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ชีวิตการทำงานของผมเนี่ยมีงานที่ต้องแต่งให้ดูดีและเหมาะสมกับสถานที่เนี่ยหลายงาน
อืม
ก็จะเลือกที่จะใส่เสื้อเชิ้ตที่มีลักษณะแบบใส่แล้วเรา smart อะไรเงี้ยครับไปงานแล้วก็บางครั้งก็จะมีสูทอะไรเงี้ยที่เข้าชุดกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมปกติเป็นแฟนๆ Getaway กันอยู่บ้างแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับอย่างของผมเนี่ยเสื้อผ้านิสิตที่ผมใส่ไปเรียนเนี่ยก็เป็นของ
ค่ะ
Getaway ครับเป็นเสื้อเชิ้ตขาวของ
อืม
Getaway ครับผม
ค่ะนะคะคือแต่ละคนก็ค่อนข้างจะตรงกับไลฟ์สไตล์หลักๆอ๋อนะคะ
ใช่ส่วนผมก็มาขอเขาฟรีประจำเลย <laughs> สนับสนุนบ้าง
ไม่ต่างอะไรกับผมเพราะผมรอคอลเลกชันใหม่ตัวนี้จะส่งมาให้
โอเค
เออ
ค่ะทั้งสามท่านเลย
ตัวนี้ที่ใส่อยู่นี่นะฮะเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ
อ๋อก็คือชุดเนี่ยคือค่าตัวนั่นเอง
ใช่ครับ
ต่างหาก ขอต่างหากด้วย
ครับ
ขอแยกขอแยกขอแยกกัน
โอเคนะคะอ่ะคราวนี้เข้าเรื่องเพราะวันนี้รู้ไหมคะเนี่ยมางานอะไรคะ
แม่ งาน Getaway
งานคอนเสิร์ตนัททิว
Getaway Man ครับไม่ใช่
คอนเซปต์คือผู้ชายทำ
AF
ผู้ชายทำดี
AF นะผู้ชายทำดีก็เลยอยากจะรู้ในมุมมองของแต่ละคนผู้ชายทำดีเนี่ยคืออะไรในมุมของเราเราทำดีอะไรบ้าง
อ่าฮะ ครับ อย่างในมุมของผมผมเอาไลฟ์สไตล์ของผมเลยง่ายๆผมเป็นผู้ประกาศข่าวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เช้ามากเลยต้องตื่นใส่บาตร
ถูกต้องไม่เคย
นั่นคือ <laughs> ค่ะ
<laughs> คือเป็นคนที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปทำบุญตามวัดหรือว่าใส่บาตรเพราะว่าด้วยงานเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้ไลฟ์สไตล์นี่แหละก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับ
อืม
ทุกๆวันอ่านข่าวมีอาชญากรรม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข่มขืน
ค่ะ
ทำร้ายรุนแรงกับเด็กและสตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างรายการเรื่องเล่าซึ่งเป็นรายการเล่าข่าวผมใส่คอมเมนต์
ค่ะ อืม
ผมใส่ เดียผมใส่ความคิดแล้วก็พยายามจะบอกให้รู้ว่าข่าวเหล่านี้มีผลกระทบในเชิงสังคมจริงๆกับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อให้คนได้รู้ในกรณีที่คนเขายึดเราเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับอาจจะมีบ้างเขาก็จะได้รู้ว่าอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันดีอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำประมาณนี้ครับก็ใช้อย่างนี้แหละใช้การเป็นคนหน้าจอเป็นสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวในการบอกเล่าว่าอะไรดีอะไรไม่ดีครับ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเวลาแล้วด้วยแล้วเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะมีผลทีเดียวกับคนที่ชมใช่ไหมคะ
ถูกต้อง น่าจะมีผลน่าจะมีผลกับคุณผู้ชมผลในวงกว้างในเชิงสังคมมากมากขึ้นครับ
ค่ะก็เห็นกันนะคะกับเรื่องเล่าเช้านี้และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์หลายข่าวทีเดียวที่พอนำเสนอไปปุ๊บได้รับความสนใจและได้รับการช่วยเหลือทันท่วงทีจริงๆเนาะ
ใช่มันก็เป็น feedback กลับมาที่เราเองอย่างทีมงานเองทุกคนก็ดีใจว่าเวลาเรานำเสนออะไรที่มันไม่ดีแล้วมันมีผลกระทบมันมีหลายหน่วยงานที่เขา follow up
ใช่
นะครับเรื่องนี้ไม่ดีมันมีหลายหน่วยงานพยายามติดต่อเข้ามาว่าเอ้ยเขา
ค่ะ
follow up แบบนี้แบบนี้มันก็เป็นผลในวงกว้างที่น่าสนใจครับ
ค่ะ เนาะเนาะจริงๆนะเป็นผลกระทบที่เรียกว่าทันทีทันใดเลยเพราะเป็นคนข่าวด้วย